สวัสดีครับ ของกินเซเว่นครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ไวท์ซอส ข้างในมีอะไรบ้าง นี่นี่ให้ดูก่อนดูก่อน หกไหมอ่ะเดี๋ยวเห็นใช่ป่ะ วันนี้ก็จะมีเฮ้ยหกไหมนี่ก็จะเป็นแบบอารมณ์โบโลญา อันกลมๆหรือแฮมเนี่ยแหละ ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ นี่เป็น white sauce white sauce หอมอยู่นะหอมกลิ่นหอมเลย มีนี่ด้วยออริกาโน่ข้างใน แต่เราดมแล้วเราได้กลิ่นไอ้นั่นน่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันฝรั่ง เออ เหมือนใส่มันฝรั่งบดเพื่อให้แบบเนื้อมันเป็นอย่างนี้ด้วยมั้ง แต่จริงเขาใส่รูนะ รูคือแป้งนะที่ทำให้เป็นเหนียวเหนียว thickening agent อ่ะ แต่เนี้ยน่าใส่มันฝรั่งด้วยเพื่อให้แบบมันลดต้นทุนนะนะ เราคิดว่าแบบนั้น นี่ก็เหนียวอยู่เหนียวหนุบๆอ่า อร่อย อารมณ์เบชาเมล ที่ใส่ในลาซานญ่าขั้นกลางลาซานญ่าอุ้ยอร่อย อร่อย บอกเลยว่าสิ่งนี้อร่อย ไงดีอ่ะ มันต้องควักสิ่งนี้มาใส่นี้เนาะ ควัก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 ขอกินกับเส้น ลองอันนี้ก่อน จะหมดเวลาแล้วหายนาทีครึ่ง อร่อย อร่อย ไม่มีคำอื่นเลย อร่อย อร่อยดี ซอสน้อยไปหน่อย ถ้าซอสเยอะกว่านี้จะดีกว่า จะต้องขายแพงกว่านี้ เพราะซอสมันแพง ไปแล้ว บ๊ายบาย